รียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 เป็นโรงเรียนกีฬา โดยนักเรียนจะเรียนหลักสูตรสายสามัญและวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายควบคู่กันไปกับการฝึกซ้อมกีฬาเฉพาะด้าน เช่น ฟุตบอล ฟุตซอล ตะกร้อ เปตอง กรีฑา วอลเลย์บอลชายหาด เรือพาย และวอลเลย์บอล โดยเฉพาะวอลเลย์บอล เป็นกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนกีฬานครนนท์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้สร้างนักกีฬาติดทีมชาติอย่างต่อเนื่องหลายคน และได้เข้าเล่นในระดับอาชีพในสโมสรในระดับประเทศ หรือเป็นนักกีฬาของมหาวิทยาลัยต่างๆ สำหรับนักเรียนที่จบมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากที่นี่ สามารถเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยได้ทั้งหมด และก็มีจำนวนไม่น้อยที่ได้รับทุนการศึกษาของมหาวิทยาลัยที่เข้าศึกษาต่ออีกด้วย นักกีฬาในประเภทต่างๆของที่นี่ยังได้ติดทีมชาติทั้งในระดับเยาวชนจนถึงระดับทีมชาติชุดใหญ่อย่างต่อเนื่อง ทั้งในระหว่างการศึกษา นักเรียนก็จะได้มีโอกาสเดินทางไปแข่งขันในแมตช์ต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ อันเป็นการพัฒนาทักษะการกีฬาให้แก่ตัวนักเรียนเองด้วย โดยทางโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ได้ส่งเสริมความเป็นเลิศทางกีฬา มุ่งสู่กีฬาอาชีพ ได้โอกาสเข้าร่วมการแข่งขันในระดับประเทศ อาทิ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง อาเซียนสกูลเกมครั้งที่ 1 จนถึงปัจจุบัน การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงชิงแชมป์โลก 2013 ณ ประเทศสาธารณรัฐเช็ก การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2017 ณ ประเทศฟิลิปปินส์ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย อายุไม่เกิน 23 ปี ณ ประเทศฟิลิปปินส์ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเวิลด์กรังด์ปรีซ์ 2015 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U19 ชิงแชมป์เอเชีย 2016 ณ จังหวัดนครราชสีมา การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงปรินเซสคัพ ชิงแชมป์อาเซียน 2016 ณ จังหวัดศรีสะเกษ การแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชีย ณ ประเทศอิหร่าน การแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชีย ณ ประเทศอินโดนีเซีย การแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์เอเชียกระโดดไกล การแข่งขันฟุตซอลอาเซียนสกูลเกมครั้งที่ 8 การแข่งขันฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย 2017 การแข่งขันเรือมังกร IDBF World Dragon Boat Racing Championship 2013 การแข่งขันเรือมังกร IDBF รุ่นอายุไม่เกิน 24 ปี Junior World National Championship ครั้งที่ 13 ณ ประเทศฝรั่งเศส การแข่งขันเรือยาวมังกร IDBF World Dragon Boat Racing Championship ณ ประเทศจีน การแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 29 ระหว่างวันที่ 19-30 สิงหาคม 2560 ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย โดยศิษย์เก่าสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ 1. วอลเลย์บอลหญิง เหรียญทอง นางสาวพิมพิชยากกรำ นางสาวทิชายาบุญเลิศ 2. ฟุตซอลชายเหรียญทอง นายรณชัยจูงวงสุข 3. เปตองหญิงทีม 3 คน เหรียญทองแดง นางสาวปชิตาศิราวุธ 4. กรีฑาทีมชาย เหรียญทอง 4x400 เมตร นายจิรายุปีนารัม 5. กรีฑาประเภทกระเหย่งก้าวกระโดด เหรียญทองแดง นางสาวปริญญาเฉยมะเริง นอกจากนี้ เทศบาลยังได้ร่วมมือกับเมืองฮิกาชิคาวะ ประเทศญี่ปุ่น ได้ให้ทุนนักเรียนไปศึกษาภาษาญี่ปุ่น ณ ประเทศญี่ปุ่น เป็นเวลา 2 เดือนทุกปี ไม่ต่ำกว่าปีละ 20 ทุน และมีทุนการศึกษาอื่นๆ อีก เช่น การไปเรียน STEM อันเป็นการเรียนรู้ค่ายวิทยาศาสตร์ ณ เมืองปีนัง ประเทศมาเลเซีย การส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือโลก ณ ประเทศญี่ปุ่นเป็นต้น ผลสัมฤทธิ์ที่กล่าวมานี้ เป็นผลจากความร่วมแรงร่วมใจของผู้บริหารเทศบาลนครนนทบุรี นำโดยนายสมนึกธนเดชากุล กับทีมผู้บริหาร และสมาชิกสภาเทศบาล ที่ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาของบุตรหลานของท้องถิ่นเป็นสำคัญ อันเป็นบุคลากรของท้องถิ่นและประเทศในอนาคต
ครับ ผมชื่อจิรายุปีนารัมครับ เล่นกีฬากรีฑาประเภท 4x400 เมตรนะครับ จบการศึกษาที่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ตอนนี้ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตคณะสหเวชศาสตร์สาขาการจัดการกีฬาครับ เหตุผลที่เลือกมาเรียนที่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ครับ เพราะว่าเป็นคนชอบเล่นกีฬาอยู่แล้ว แล้วก็ได้รับการชักชวนจากโค้ชอาจารย์วิริยาโชควิเชียรฉายครับ ก็ได้ประสบการณ์ในโรงเรียนมากมาย เป็นประสบการณ์ที่ที่อื่นหาไม่ได้ครับ โรงเรียนกีฬาให้อะไรมากมากกว่าโรงเรียนธรรมดา ทั้งการใช้ชีวิตทั้งเรื่องการเล่นกีฬาเรื่องการศึกษา เราต้องรับผิดชอบทั้งเรื่องกีฬาเรื่องการศึกษาทำให้เรามีความแข็งแกร่งในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับ ก็อยากเชิญให้พี่ๆน้องๆมาเรียนที่โรงเรียนกีฬาของเรานะครับ เพราะว่ามีการสนับสนุนที่ดีครับ จากทางเทศบาลนครนนทบุรี จากครูๆจากผู้ใหญ่หลายฝ่ายให้การสนับสนุนดีครับสำหรับโอกาสด้านการศึกษานะครับ จากที่เราเป็นนักกีฬาเราก็ได้แข่งรายการต่างๆทำให้เรามีชื่อเสียงมีผลงานต่างๆ มันจะเป็นใบเบิกทางชิ้นดีที่เราจะไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยดีๆทำให้เรา มี หลายทางเลือกมหาลัยหลายๆมหาลัยอาจจะสนใจเราครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวพิมพิชยากกล้ำค่ะ ชื่อบีมค่ะ เรียนจบจากที่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ค่ะ ก็ครั้งแรกที่มาเรียนที่นี่ก็ รู้สึกว่าเราต้องห่างไกลจากพ่อแม่ แล้วก็เราต้องอดทนค่ะ แล้วเราก็ต้องซ้อมกีฬาแล้วก็เรียนไปด้วย ก็มีท้อบ้างค่ะ แต่ก็ มาถึงจุดๆนี้ได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วค่ะ ก็ฝากเชิญชวนน้องๆ คนไหนที่สนใจทางด้านกีฬาแล้วก็เรียน ก็กีฬาเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพค่ะ แต่ว่ามีกีฬาแล้วเราก็ต้องมีความรู้ด้วยค่ะ เราก็ต้องเรียนควบคู่กันไปค่ะ